สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดเก้า จุดนะครับ ลดลง หนึ่งจุดแปดศูนย์ จุด คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามหมื่นหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาทนะครับ ต้องบอกเลยว่า สภาพตลาดหุ้นยังคงซบเซาอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าแต่ก็ถ้ามองดูในแง่ของ อินเด็กซ์ หรือดัชนีก็ยังสามารถ ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้นะก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ลุ้นนะรอคอยกันต่อไปว่าปัจจัยบวกจะเข้ามากระตุ้นนะหรือว่าเป็นแม่เหล็กในการที่จะดึงดูดให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาสู่สนามหุ้นเนี่ยเมื่อไหร่กันนะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในส่วนของตลาด ทีเฟก กันบ้างนะครับกับคุณวรุษรุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก วาย แอล จี สักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นยังคง ซบเซานะในส่วนของตลาดทีเฟกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
SET ห้าสิบ Index Future นะครับสัญญา เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบสี่ วันนี้เนี่ยดัชนีแม้จะบวกได้แต่ก็บวกได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับ ภาพของดัชนีเนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบครับ ภาพโดยรวมของดัชนีเรายังประเมินว่าเป็นทิศทาง sideway down นะครับหรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางที่ค่อยๆซึมตัวลง ภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำให้ นักลงทุนเนี่ยยังเลือกที่จะแบ่งขายดัชนีออกมาเมื่อดัชนี rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูพฤติกรรมของดัชนีจริงๆนะครับ พบว่าดัชนีที่ถูกขายออกมาในวันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มธนาคารที่เคลื่อนไหวในแดนลบซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ก็จะเห็น เอส ซี บี ที ที บี เอ่อ แล้วก็ บี บี แอล นะครับ เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในแดนลบ ส่วนหนึ่งเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงนักลงทุนประเมินถึงภาพของการที่กนง.อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง แล้วก็จะเอฟเฟกต์หรือส่งผลกระทบเชิงลบต่อหุ้นกลุ่มดังกล่าวครับ ก็เลยอาจจะทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารที่ถ่วงน้ำหนักในตัว SET ห้าสิบ Index Future ที่เคลื่อนไหวในแดนลบหลายๆตัวนะครับ ก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยเอ่อบวกได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับ อย่างไรก็ตาม นักลงทุนยังค่อนข้างระมัดระวังการซื้อขายนะครับ เพราะว่าภาพของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้า จะมีวันทำการค่อนข้างน้อยครับ ตลาดเนี่ยจะปิดวันจันทร์กับวันศุกร์
อืม
เปิดทำการแค่สามวันนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นดัชนีก็จะ เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในช่วงต้นสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นวันหยุดยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดกว่าจะกลับมาเปิดทำการเนี่ยก็คือปลายสัปดาห์ที่สิบ ที่ สิบเก้า ยี่สิบ เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ช่วงวันหยุดยาวทั้งอาทิตย์นี้ โทษครับ ทั้งอาทิตย์หน้าและอาทิตย์ถัดไปเนี่ยก็เลยยังคงเป็นภาพตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังเลือกที่จะ ชะลอการลงทุนหรือเป็นลักษณะของการลดในส่วนของการ สะสมในส่วนของ position มากนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเราจะเหลือวันเทรดแค่อาทิตย์ละสามวันเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังยังคง เน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวมากกว่าครับ
แหมดูแล้วทั้งทั้งหุ้นทั้ง ทีเฟกก็ซบเซาเนาะแต่ว่าทองคำทะลุ สี่หมื่น บาทแล้วนะฮะ วาย แอล จี มองทิศทางของราคาทองคำเป็นอย่างไรครับ
ครับ ระยะสั้นนะครับ แล้วก็ระยะกลางเนี่ยเรายังมองทองคำเป็นบวกครับ ภาพของราคาทองคำที่ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ ก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าแรงซื้อในตลาดทองคำยังมีลักษณะของการ ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีจากแรงซื้อนะครับ ขณะที่ทองคำไทยเนี่ยก็ยังได้รับอานิสงส์จากแนวโน้มค่าเงินบาทที่มีโมเมนตัมอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะครับที่จะเห็นในส่วนของตัวทองคำ มีโอกาสไต่ระดับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าเทรนด์หรือโมเมนตัมจะมีโมเมนตัมที่ยังคงเป็นบวกณปัจจุบัน แต่ก็อาจจะต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้น พูดง่ายๆว่าซื้อที่กรอบแนวรับแล้วก็ขายทำกำไรบ้างที่กรอบแนวต้านนะครับสำหรับนักลงทุนที่ซื้อในระดับราคาณปัจจุบันหรือในระดับราคาที่สูงนะครับ ก็อาจจะต้องตั้งจุดซื้อจุดขายจุดทำกำไรเอ่อให้ชัดเจนนะครับ สำหรับแนวรับทองไทยเนี่ยเอ่อโทษครับทองคำเนี่ยเรามอง สองพั พันสองร้อยแปดสิบแปด
ครับ
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ถ้าไม่หลุดเรายังมองภาพทองคำเป็นบวก ในส่วนของแนวต้านแรกเนี่ยให้ระดับ สองพันสามร้อยห้า เหรียญถึง สองพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญครับ ถ้าไม่ผ่านอาจแบ่งขายบางส่วน แต่ถ้าผ่านได้มองว่าทองยังมีลุ้นทดสอบ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าทองค่อยๆแกว่งตัวตัวขึ้น หรือค่อยๆไต่ระดับขึ้น ก็อาจจะทำให้แกปหรือโมเมนตัมในการปรับตัวขึ้นเนี่ยสามารถขึ้นต่อได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าขึ้นเร็วแล้วก็ขึ้นแรงเนี่ยเนื่องจากราคาใกล้กรอบ channel ของที่ทาง sideway up ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าขึ้นเร็วแล้วก็แรงอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้การปรับตัวขึ้นของราคาเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัด หรืออาจจะขึ้นได้ไม่เยอะ ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายสลับกลับเข้ามาเหมือนกันครับ
ครับผมแหมดูดูแล้วทองนี่แบบว่าขาขึ้นจริงๆนะคุณวรุษนะ
ครับ ก็ปัจจัยพื้นฐานณปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างสนับสนุนทั้งทองไทยแล้วก็ทองต่างประเทศครับ นักลงทุนยังเชื่อครับว่า เงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงมานะครับ น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ถึง สาม ครั้งในปีนี้นะครับ สอดคล้องกับการแถลงการของประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลเมื่อคืนนี้ด้วยครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับ จะมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว ซี พี ไอ ในฝั่งสหรัฐนะครับ ก็อยากจะให้จับตาดูข้อมูลทางด้านการบริโภคหรือว่าตัว ซี พี ไอ ในฝั่งสหรัฐเพื่อเป็นปัจจัย คาดการณ์แนวโน้มและโมเมนตัมของเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐนะครับ ทางนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในรูปแบบของ paper ด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องจับตาดูว่า ผลการประชุมของเฟดเนี่ยจะบ่งชี้หรือว่าจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มยืนยันว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง สาม ครั้งอย่างที่ตลาดรับรู้ข้อมูลเอาไว้หรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินจริงเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะยังคงเป็นปัจจัยหนุนทองคำให้ขึ้นต่อได้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าตัวเลขกลับตาลปัตรหรือทำให้นักลงทุนเชื่อน้อยลงนะครับว่าเฟดเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยสูงถึง สาม ครั้ง ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
ครับผมหน้ารายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอขอบคุณคุณวรุษมากนะที่มาให้มุมมองทั้งในส่วนของทีเฟกในส่วนของทองคำขอบคุณมากครับคุณวรุษครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม อ่านั่นคือ คุณวรุษรุ่งขำนะถือว่าเป็นนักวิเคราะห์จาก วาย แอล จี เราได้ฟังทั้งในส่วนของ ที เอฟ อี ซี นะครับแล้วก็ทองคำไปแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มา พิจารณาในการตัดสินใจเข้าไปลงทุนนะครับผม มาในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานมีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของ Jasmine นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่สองบาทเจ็ดสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสองสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สองนะครับ True นะครับราคาหุ้นนี้ปิดที่ เจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและก็ตัวที่สามนะ ที ที บี ราคาหุ้นนี้ปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์นะลดลงสองสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะ เอ โอ ที นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หกสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสตางค์นะครับคิดเป็น ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่านี่คือสี่หุ้นสวิงถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรกันครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยนะเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการตัดสินใจซื้อขายสี่หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาในเจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ดิโบริเตอร์จำกัด วันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของไทยโคโค่นัทนะหรือว่าโคโค่นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับให้แนวรับที่สิบบาทห้าสิบแนวรับต่อไปแนวรับต่อไปที่สิบบาทส่วนแนวต้านอยู่ที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะแนวต้านต่อไปอยู่ที่สิบสองบาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของไทยโคโค่นัทนะครับปิดที่ สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะในของ ซี พี โอ รูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่ากำลัง rebound นะครับให้แนวรับที่ห้าสิบแปดบาทแนวรับต่อไปที่หกสิบบาทส่วนแนวต้าน เอ่อโทษทีนะครับแนวรับนะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทแนวรับอยู่ที่ห้าสิบสองบาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ห้าสิบแปดบาทนะแนวต้านอยู่ที่หกสิบบาทวันนี้ราคาหุ้นของ ซี พี โอ นะครับปิดที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นห้าสิบสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนัก ลงทุนชื่นชอบและฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม